ถ้าท่านมีเนื้อที่สี่ตารางวานะครับ หลังบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะปลูกอะไรได้ทุกอย่างเลยนะฮะเนี่ยฮะปลูกผักกาดนี่ฮะ ผักกาดขาวนะครับผมกำลังรดน้ำอยู่เนี่ยนะฮะ งามจนนะฮะเขียว งามเก็บกินได้ตลอดเลยนะเนี่ย ที่ที่กันไว้นี่กันเพราะอะไรฮะกันแมลงได้กันนกนะกันนกกระจอกนะที่จะมากินกินมันนะที่เรากันไว้นี่นะฮะเขียวนะฮะผักกาดขาวมีผักกาดขาวกับผักคะน้าสองอย่าง นะฮะก็ถัดมานี้ก็จะมาเป็นกำลังปลูกไอ้ ผักชีลาวนะฮะอันนี้ผักชีลาว นะฮะผักชีลาวส่วนนะฮะต้นแคนี้ เก็บได้กินทุกวันนะฮะยอดเขียว นะ ต้นแคนี้ถูกบอกคุณมันเป็นเป็นยานะฮะ เป็นยาเป็นเป็นยาสมุนไพรนะฮะกินทั้งยอดนะฮะกินทั้งดอกมันก็ได้นะดอกมันขึ้นตลอดเลย งามเขียวฮะเนี่ยฮะ ปลูกใส่กระถางก็พอแล้วฮะมันไม่ต้องไปทำอะไรมากมายนะ ปลูกใส่กระถางก็พอส่วนตรงนี้ กระถางเหมือนกันนะ ปลูกถั่ว ถั่วฝักยาวลูกๆถั่วผมเนี่ย ยาวไหมใหญ่ไหมอวบไหม นะ นี่แล้วดอกกำลังขึ้นนะ อันนี้กันนกมาจิกดอกมัน นะฮะไล่นก นะ อันนี้ก็เอาหมีมากันนกไว้ไล่นก ส่วนนี้ผมทางนี้ก็ปลูกกระเจี๊ยบ ปลูกกระเจี๊ยบ นี่กระเจี๊ยบ กำลังจะขึ้นเขียว กะเพรา นะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็ปลูก มีใบมะกรูดนี่ใบมะกรูดแล้วก็ มะนาวมะนาวมีทั้งหมดอยู่ ห้าต้นนะฮะกำลังเขียวนะก็ต้องดูแลมันดีๆ อันนี้ สะเดาฮะ สะเดามัน สะเดามันสะเดามันนี่ก็ผมเด็ดยอดผมซื้อมาใหม่ๆเนี่ยมันมียอดเดียวพอยอดเดียวปุ๊บผมเด็ดยอดกลางปุ๊บ มันแตกยอดออกมาเลยฮะ ตอนนี้ได้จะได้จะหมดหนึ่งสอง สามสี่สี่ยอดแล้วฮะ นะฮะ นะ ตอนแรกมามียอดเดียวเองพอเรามาเด็ดยอดปุ๊บมันก็แตกออกมาอีกดูแลมันก็จะแตกไปเรื่อยๆแล้วก็ดูแลยอดมันไป นะครับเราก็ปลูกสะเดาเอาไว้กินนะฮะตอนนี้ก็เด็ดหลังจากเด็ดยอดได้ออกมันออกมาสี่ยอดแล้วนะฮะสะเดาพวกนี้สะเดามันนะชิมดูได้เลยไม่ขม มัน คนเราลองสังเกตนะสะเดาต้องไปลวกก่อนหรืออะไรเนี่ย เพราะมันจะขม แต่อันนี้ มัน เหมือนกินอะไรทักอย่าง มันเขาเรียกว่าสะเดามันสะเดาหวาน กินสดๆยังหวานเลยนะเพราะฉะนั้นการซื้อสะเดาก็ต้องดูด้วยว่า คนขายอ่ะเขาเอามาให้เราถูกไหม นะหลังจากนั้นเราก็มาปลูกใส่กระถางนี้ ข้างล่างนี้นะฮะ ผมปลูกกวางตุ้งนี่กำลังขึ้นอีกเยอะเลยเนี่ย ปลูกกวางตุ้งนะนี่กำลังจะขึ้นอีกเหมือนกัน วันสองวันนี้เขียวปึ๊ดเลยนะฮะกวางตุ้ง นะพอเราปลูกใหม่ๆเราก็ต้องเอาอะไรมาครอบไว้ก่อน เอามาปิดไว้ก่อนนะปิดไว้ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก อันนี้ก็ฝรั่ง ฝรั่งนี่ต้นนิดเดียวโอ้โหดอกเต็มเลยเนี่ย ต้องเด็ดดอกต้องเด็ดทิ้งมั่งเพราะว่า ต้นมันเล็ก มันยังไม่ไหว ส่วนมะม่วงนี่เราก็เก็บไว้แค่สองลูกก็พอแล้ว นะฮะ เอาไว้แค่นี้พอ นะครับ หลังจากเราปลูกกวางตุ้งไปแล้วนะฮะเราก็ ดูแลพวกต้นไม้ ส่วนผักน้ำนะฮะนี่ผักแว่น ผักแว่นนะฮะ ยอดใหญ่ๆงั้นเลยผักแว่นทุกคนก็น่าจะรู้นะฮะผักแว่นนี้กินยอดมันนะครับ ปลูกใส่กะละมังถังหม้อไว้นะฮะ ไม่ต้องไปดูแลอะไรมันมากมาย ส่วนชมพู่นี่นี่ยอดเขียวเลย นะฮะเราบำรุงดินดีปลูกใส่กระถางใหญ่ๆ ดินนี้ต้องปรุงก่อนนะฮะดินเนี่ยนะฮะในการปลูกต้นไม้ในนี้ เนื้อที่แค่นี้นะฮะเราต้องปรุงดินสักนิดนึง นะครับก็มี ดินขี้วัวมะพร้าวสับ นะฮะหรือแกบคุกคุกคุกกันส่วนขี้วัวนี่เราควรจะแช่น้ำไว้สัก คืนก็ยังดีนะ ขี้วัวเนี่ย เพราะว่ามันจะทำให้สารของอะไรอะไรในขี้วัวนี่ละลายไปสักหน่อยหนึ่ง นะฮะไอ้อย่างที่ผมพูดว่าฮะปรุงปรุงดินนะ ปรุงดินก่อนนะฮะพืชมันก็จะงามมันได้กินสารอาหารครบ นะครับ ส่วนถัดมานี่เราปลูกนี่ผักกาดขาวเราปลูกเพิ่มไว้แล้ว หลังจากเราตรงนี้ มันก็ต้นใหญ่เราก็ต้องมีสแปร์เพราะว่าเราเก็บกินทุกวัน เราก็ต้องปลูก สำรองไว้ นี่ขึ้นมาแล้ว นะฮะ ส่วนสองงานนี้ เราปลูกผักชีลาวเดี๋ยวมันก็ขึ้น นะฮะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นมะม่วง มะม่วงนะ ถ้ามันสูงมากๆเราก็ตัดกิ่งเพราะว่าตอนนี้เราก็ปลูกใส่เข่งไว้ นะฮะตอนนี้นะ ปลูกไว้อย่างนี้แหละครับ ดูแลกันไป ส่วนอันนี้มะยมคิด ฮะ มะยมคิด ส่วนในสุดนี้ ซูมมานิดนึงนะครับ อันนี้เป็นถั่วพูนะฮะถั่วพูต้นถั่วพู ผมจะปลูกแยกกับถั่วฝักยาวเพราะว่าถั่วพูมันอยู่มุมนี้ นะฮะกำลังจะขึ้นแล้ว ปลูกไว้สี่ห้าต้นนะ ส่วนถั่วฝักยาวก็จะอยู่มุมนู้นถั่วฝักยาวอ่ะได้กินแล้ว นะฮะถั่วฝักยาวฝั่งนู้นได้กินแล้วนะฮะอันนั้นเหลืองๆนั่นไม่ใช่หรอฮะไล่นกมาให้มันกินดอก นะครับ ส่วนอาหารสด อาหารสดเราก็จะมีปลาดุก นะฮะเรามีปลาดุก นะฮะปลาดุกเราเลี้ยงไว้สักบ่อสองคูณสองเมตรเนี่ยเนื้อที่แค่นี้เราเลี้ยงไว้เลย เนี่ย เนี่ย เนี่ยปลาดุกตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลย นะฮะ นะตัวใหญ่ๆพร้อมกินเลย อยากจะต้มอยากจะย่างอยากจะผัดเราจับทีละตัวสองตัวสามตัวพอ นะฮะ เป็น อาหารของเราเลี้ยงดูแลดีนะครับปลาดุกเนี่ยฮะ เลี้ยงไปเลยสองคูณสองเมตรอู้สองสามร้อยตัวสบายตัวใหญ่ นะฮะสะดวกสบายอยากจะกินปลาก็ได้กิน แล้วถ้าอยากเรากินหอยดูมานี้นิดนึงอันนี้หอย เมื่อเช้านี้เอาไอ้ผักตำลึงให้มันกินกินดี เหลือแต่ก้าง ประหยัดไฟประหยัดไอ้ไม่ใช่ประหยัดไฟประหยัดอาหาร ยอดผักตำลึงของเราเนี่ยโยนมันกินหมดเลยเหลือแต่ก้างเดี๋ยววัน เดี๋ยวจะให้มันกินใหม่ ประมาณสักเดือนกว่าๆสองเดือนเนี่ยโอ้ แม่ค้าส้มตำนี่แย่งกันหัวหัวโสสุดเลยฮะกินไม่ไหวเราก็กินไม่ไหวนะฮะเยอะแล้วมันก็ยังไข่ออกมาเรื่อยๆเห็นไหมข้างๆนะไข่ออกมาเรื่อยๆนะ มันไข่ออกมาเรื่อยๆอีกหลายๆอย่าง นะ มันไข่มาตลอดส่วนหอยเนี่ย ส่วนปลาดุกเนี่ยก็เราก็เลี้ยงไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะให้อาหารมันกินไปเรื่อยๆนะ หนูอยากกินวันไหนแล้วก็เอาตะ ตะวิงมาซ้อนช้อนเอาทั้งสองตัวพอ ไม่ต้องมาช้อนเยอะ นะครับนี่ ผักกาดงามไหม นะนี่ผักกาดขาวนี่งามไหมต้นหนึ่งปลูกกระถางละต้น อยากกินอะไรเราปลูกปลูกทุกอย่างเรากินกินทุกอย่างเราปลูกเนื้อที่แค่นี้ สี่ตารางวาแค่นี้คุณทำได้ทุกอย่าง นะฮะเนี่ยฮะ ทำได้ทุกอย่างนะครับปลูกไปเลยช่วงว่างๆช่วงนี้ ส่วนมะพร้าวที่เห็นนี่ก็เราเพาะไว้เราจะปลูกที่สวนนะครับ นะเราจะกินผักใบเราก็ได้กิน เราจะกินผักดอกเราก็ได้กิน นะเราจะกินผัก ฝักถั่วเราก็ได้กินนะฮะเราจะกินผักใบเขียวๆอย่างนี้เราก็ได้กินนะครับ นะเราปลูกทุกอย่างให้กิน วันแต่ละวันเราเก็บที่นี่เราก็พอกินแล้วครับเป็นวันหนึ่งนะฮะ วันนี้เอาวันนี้ พรุ่งนี้เอาวันนี้ นะฮะ เอาแต่ละอย่างแล้วก็เอากะเพราไปผัดใส่ปลาดุก นะ มันครบวงจรพอดี นะเขาเรียกว่าเนื้อที่แค่นี้ปลูกได้ทุกอย่าง ดูปลาดุกผมดิฮะเสียงนะเสียง สองตัวโลไอ้สามตัวโลแล้ว ตัวใหญ่ นะดูแมวมันดูเห็นปลาดุกมันตกใจ <laughs> นะครับ นะฮะ นะฮะชมมาชมได้ฮะสอบถามรายละเอียดได้ สอบถามได้ข้อมูลได้ฮะ ต้องการอะไร นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือหนึ่งต้องเราต้องดูแลดินให้ดีนะ นะส่วนแมลงนี้เราไม่ต้องไปฉีดยาครับ ใช้น้ำประปานี่แหละฮะฉีดมันเลย ฉีดทุกเช้าทุกเย็นนะ แมงที่มันมาเกาะมันก็จะออกไปเลย นะครับ นะ เขาเรียกว่าผักผักปลอดสารจริงๆ ทุกอย่างเราต้องเคลียร์ให้ปลอดสาร นะเราจะไม่มีสารเคมีอะไรทั้งสิ้น